ปลาปิ้งนะครับกบปิ้ง
ค่ะแอบหมูค่ะ
เอ็บหมู
ปลานิลทอดค่ะ
ปลานิลทอด
หน่อไม้ไร่ทอด
หน่อไม้ไร่
พริกทอด
พริกทอด อันนี้เห็นขายอยู่เยอะเลยนะ
ค่ะ
เอากบหนึ่งแอบอันนี้มันมันมันเปรี้ยวไหมครับ
กบ ไม่เปรี้ยวค่ะอร่อยค่ะใส่ไข่ด้วย
เอาแอบ แอบแอบหนึ่ง
เอาสองห่อป้าเอาสามสิบก็พอละ
ได้ครับ อันนี้อะไรอะป้า
อันนั้นเป็นหน่อไม้ทอด
อ๋อ
หน่อไม้ไร่ มากับใครในเจ๊กอใช่ไหม
มากับเพื่อน
โอ้เจ๊กอ กบนี่สองตัวเลยคะ
ตัวเดียวครับ เพื่อนไม่กิน
แล้วก็อันนี้เอาให้สักสองอันนี้ขายยังไงอะ
สี่เม็ดค่ะ ยี่
ไม่ไหวอะเอา
ยี่สิบบาทอ่ะ
เอาสองเม็ดพอผมกินไม่ไหว
โอ้ยกบน่ากินมาก
ค่ะ นี่เอาสองเม็ดเนาะ
กบตัวเท่าไหร่อะป้า
ตัวสี่สิบค่ะ
เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ ที่นี่เขาไม่เอาหนังออกกันนะ
ไม่ไม่ค่ะ พอหรือยังคะ
ได้แล้วครับ
มันมีตัวไข่หรือเปล่า
มีค่ะ มีข้างในค่ะ มีทุกตัว
อืม
อันนี้แปดสิบค่ะ แปดสิบกับสามสิบ เป็นร้อยสิบร้อยสามจ้ะ
ได้ครับ มีน้ำจิ้มหรือเปล่าป้า
ไม่มีค่ะ อันนี้ยาว สองร้อยค่ะ เดี๋ยวนอกเดี๋ยวป้าเขาให้
แอบหมู
ค่ะแอบหมู
ใส่ใส่อะไรบ้างอะครับ
ใส่ไข่ใส่อะไรนี่นะคะ
ใส่ไข่
ค่ะ
ใส่ใส่หมู
ค่ะใส่หมู
แล้วมีผักอะไรไหม
ผักชีต้นหอมเลยค่ะ
โอ้ย ลำขนาด
เนี่ยล้ำขนาด
มาได้นะครับที่เมืองลำพูนครับไหว้ วัดพระธาตุหิริปุญชัยเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาออกมาจะไปทางเชียงใหม่นะครับจะเจอป้ายอยู่ตรงสะพาน จะย่างริมถนนอยู่ควันขโมงเลยครับ รับเงินสดเท่านั้นนะครับ
เงินสดค่ะ
ใช่
อ้าวขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ ขอให้ป้าครับ
ค่ะโชคดีนะคะ
ขายหมด ขายหมดนะครับ
ค่ะโชคดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ มาดูมันนะครับ
ค่ะ
กบ ปลานิล
ปลาลินชอบปลาลินปิ้ง
อืม กบน่ากินมาก ขอบคุณนะครับป้า
ค่ะ
สวัสดีครับ อืมถ้ากูหยิบเราถ่ายตามมา สุดยอดมาก ขอบคุณครับ กบปิ้งตัวเอง อร่อยมาก อืม ไปไหมหาโต๊ะนั่ง